พุทธเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะละนีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโว สุโปเสธิ กินจิเทโวเยสักโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตัง สาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดา ปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวาพุทธรัตนัง สักกตวา สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลังหิตัง เทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลัง ปะริลาหูปะสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโทตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโว สุโปเสธิกินจิเทโว เยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยัง จะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลัง ปะริลาหูปะสมนัง ธัมมะเตเชนะโสทินา สนัสสันตุปัทวา สัพเพพยาวูปะสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวะลัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวา สัพเพโลคาวูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตัง สาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลังปะริลาหูปะสมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสะเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสะทังอุตตมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพลูโลคาวูปะสะเมนตุเต